สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆรถยนต์มือสองขายดีทุกทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับน้องฟาอีกแล้ว วันนี้นะคะน้องฟาจะพามาชมรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งนะคะคันนี้นี่ถือว่าคนตามหากันแบบคับคั่งเลยนะคะพี่ คันนี้เลยค่ะ โตโยต้า Fortuner นะคะ เป็นตัวขับสี่ออโต้ท็อปสุดด้วย เดี๋ยวรายละเอียดเป็นไงกันเดี๋ยวเดี๋ยวน้องฟ้าพาไปดูค่ะ มาเลยค่ะก่อนแรกนะคะ อย่างแรกเลย ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องฟ้าด้วยนะคะ เดี๋ยวพาชมคันนี้นะคะ คันนี้นะคะจะเป็นตัว โตโยต้า Fortuner นะคะพี่จ๋าโฉมหน้าแชมป์นะ รถปี สองพันสิบสาม นะพี่นะคันนี้จะเป็นตัวท็อปสุดเลยตัว V นะคะ ก็รายละเอียดตัวรถคันนี้นะคะ ด้านหน้ากันก่อนเลย คันนี้นะคะก็จะได้เป็นตัวไฟหน้านะคะ จะเป็นตัวโปรเจคเตอร์แล้วเรียบร้อยนะคะ ผสมกับฮาโลเจนนะคะพี่ แล้วก็กระจังหน้าตัวนี้ก็จะได้เป็นโครเมียมนะคะสัญลักษณ์โตโยต้าครบเลย ตรงนี้พิเศษตรงที่มันมีตรงชุดสเกิร์ตด้วยนะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวสเกิร์ตดักลมตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ระบายความร้อนได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ โอเค ด้านหน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าเปิดตัวเครื่องยนต์ให้ดู อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะคะ อ่า เดี๋ยวเปิดให้ดูแป๊บนึง เดี๋ยวเราก็ดูรายละเอียดตัวรถ อ่า รายละเอียดเครื่องยนต์นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะคะพี่จ๋าน็อตฝากระโปรงเดิมนะคะ ทุกอย่างเดิมหมดเลยนะคะ คันนี้นะคะก่อน service ก่อนออกรถนะคะ หนูก็จะมีเป็นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะคะ ตั้งศูนย์ถ่วงล้อเช็คระบบเบรกระบบแอร์ระบบไฟให้ครบเลย แต่ว่าคันนี้นะคะด้วยที่รถมันอายุอ่าเกิน สิบ ปีนะคะ แล้วที่ร้านหนูจะไม่ได้รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์แล้ว แต่ว่าเนี่ยลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะสำหรับคนที่จะจัดไฟแนนซ์นะคะ หนูดูแลให้พี่อย่างแน่นอนนะคะ ก่อนออกเนี่ยจะให้พี่ช่างเช็คให้ครบเลยนะคะ แต่ว่าถ้าอ่า แจ้งก่อนเลยว่าเราจะไม่ได้รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ แต่ว่าลูกค้านำช่างมาดูเครื่องยนต์ดูก่อนได้นะคะ คันนี้ถือว่าสภาพกริบเลยค่ะพี่นะ พี่ลองดูในคลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแบบละเอียดเลยมา ในส่วนของด้านข้างตัวรถกันบ้างดีกว่านะคะ ด้านข้างตัวรถตรงนี้นะคะ เด่นมากเลยนะคะ ของรถคันนี้ก็คือจะเป็นตัว ล้อแม็กกับยางนะคะพี่ ซึ่งคันนี้นะคะขอบ ยี่สิบ นิ้วเลยนะคะ แล้วก็จะได้เป็นตัวยางปี สองพัน เท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบสอง นะคะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง ขอบ ยี่สิบ เลย พี่ๆบางท่านก็อาจจะบอกโอ้โหเปลี่ยนยางทีหูฉีกแน่นอนนะคะ แต่ว่าเพื่อความเท่เราใส่แบบนี้ดีกว่านะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็จะมีเป็นสติกเกอร์ลาย ที อาร์ ดี นะคะพี่จ๋า แต่ว่าอันนี้มันมันไม่ใช่เป็นตัว ที อาร์ ดี เนาะ อ่า มันไม่ใช่เป็นตัว ที อาร์ ดี นะคะพี่จ๋า แต่ว่ามันจะเป็นเป็นอ่าตัวชุด แต่งเสริมเฉยๆนะคะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเบ้ารองนะคะ กันรอย มือจับก็เป็นโครเมียมนะคะ มีคิ้วกันสาดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราดูรอบคันก่อน เดี๋ยวเราค่อยเข้าในรถนะคะพี่ อ่า ล้อหลังก็จะได้ประมาณนี้เลย ยางปียังใหม่อยู่นะคะ แล้วก็สภาพตัวรถโดยรวมเนี่ย ด้านนอกก็ถือว่าเอี่ยมอ่องเลยนะคะ ด้านท้ายก็จะมีเป็นตัวสเกิร์ต แล้วก็เป็นชุดแต่งท่อคู่มาให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ตัวท็อปสุดนะคะ ตัว V ไฟหน้าไฟท้ายก็คือใสปิ๊งเลย มีกล้องมองถอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ที่ปัดน้ำฝนทุกอย่างใช้ตามได้ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะพี่ คันนี้แถมเป็นขับสี่ด้วย พี่ๆที่ไหนที่เอาไปขึ้นเขาลงดอยหรือว่าใช้โฟบ่อยๆเนี่ยพี่คันนี้เลยนะคะ นั่งเท่จริงนะคะ เดี๋ยวน้องฟ้าพาไปดูรายละเอียดภายในตัวรถดีกว่าค่ะ ไป เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในส่วนของภายในห้องผู้โดยสารกันบ้างดีกว่านะคะว่าลูกค้าได้อะไรไปบ้างนะคะ อย่างแรกเลยที่เห็นนะคะ ก็จะได้เป็นตัวเบาะนะคะ สภาพก็คือใหม่มากเลยนะคะพี่อันนี้ทางร้านเราหุ้มให้ใหม่เลยนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะคะ แต่ว่าจะได้เป็นฝั่งคนขับนะคะ ด้านเดียว แล้วก็พวงมาลัยตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็นตัว multifunction แล้วเรียบร้อยนะคะพี่จ๋ารถ สองพันสิบสาม ให้ option มาค่อนข้างครบเลยนะคะคันนี้นะคะความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือเขาไปเป็น Navigator นะคะ แล้วก็เลขไมล์แค่แสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันโลเท่านั้นนะคะพี่นะคันนี้ก็คือ สวยเลยนะคะ แล้วก็จุดเด่นๆอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ ของรถคันนี้ก็จะเป็นเกียร์ค่ะ เกียร์ตรงนี้นะคะจะเป็นตัวออโต้นะคะ แล้วก็ขับสี่นะคะ ระบบก็คือครบคันนะคะที่ไหนที่ออกเขาหรือว่าออกทริปบ่อยๆนะคะคันนี้ก็คือได้ครบเลย ถ้าเกิดอยู่บนเขาเนี่ยก็ขับเกียร์ four ได้เลยใช่ไหมคะอ่าเชนเกียร์กันมันเลยนะคะพี่คอนโซลหน้ากระจกทุกอย่างรายละเอียดครบเลยนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ เพดานเดิมไม่มีรอยเจิมมาด้วยนะคะพี่นะไม่มีร่องรอยการเจิมมาเลยแล้วคันนี้นะคะแอร์ได้เป็นแอร์สามตอนเลยนะคะพี่แล้วก็เดี๋ยวไปดูตอนที่สองกันนิดนึง ตอนที่สองคันนี้นะคะตอนเวลาลูกค้าจะเข้าในช่วงของตอนที่สามนะคะ ก็จะทำแบบนี้ ก็จะพับอันนี้ลงมาก่อน ได้ไหม อืออ่าแล้วก็กดตรงนี้ขึ้น ปึ๊บอ่าตอนนี้มันก็จะมีล็อกสลักสองอันนะคะ กดเบาะพับแล้วก็สลักตรงนี้ยกขึ้นนะคะ หรือว่าถ้าเกิดเป็นตอนตอนที่สามเนี่ยจะออกก็ให้ยกตรงนี้นะคะ กดตรงนี้ได้เลยมันก็จะดีดกลับเข้ามาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะได้เป็นพรมกระดุมด้วยนะคะ ทั้งคันเลยนะพี่ความสะอาดคือ อยากให้มาดูนะคะ พี่พี่พี่ท่านไหนที่สนใจนะคะคันนี้นะคะ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน โล แล้วก็เจ้าของนะคะมีสี่ลำดับเท่านั้นนะคะ ตอนที่สามนะคะก็เป็น Fortuner ทั่วไปเลย ก็จะเป็นเบาะแขวนแบบนี้นะคะ เป็น signature ของ Fortuner เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านท้ายกันบ้างเดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างด้านท้ายนะคะ ว่าเป็นยังไงไป โอเค แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะคะ ก็จะ มีเป็นในส่วนของเราพูดกันไปแล้วนะ แต่ว่าเดี๋ยวฟ้าเปิดท้ายให้ดูเลยดีกว่า พูดกันไปแล้วนะนิดนึง อ่า คันนี้นะคะน็อตฝากระโปรงท้ายนะคะ เดิมหมดเลยนะคะ โช้คก็เป็นของเดิมนะคะพี่ ไม่มีการปรับเปลี่ยนหรือว่าแก้ไขใดๆมาเลยนะคะพี่นะ แล้วก็คันนี้นะคะพี่พี่ท่านไหนที่ถามว่าจัดไฟแนนซ์ได้ไหมยังจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะ แล้วก็แต่ว่าอาจจะจัดไฟแนนซ์ได้ไม่เต็มนะคะพี่อาจจะต้องใช้เงินดาวน์บ้างนิดหน่อยนะคะสำหรับพี่ที่รายได้ถึงนะคะ เข้าเกณฑ์ก็จัดไฟแนนซ์ได้ ได้เลยได้เต็มนะคะพี่ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อน้องฟ้าได้เลยนะคะ จากช่องทางด้านล่างตรงนี้นะคะ หรือว่าอยากเข้ามาชมรถนะคะ ร้านจะอยู่ที่กรุงเทพนะคะมีนบุรีเขตหนองจอกนะคะร้านรถปฏิพัทธ์ออโต้เปิดทุกวันทำการเลยนะคะอ่าแล้วก็พี่ๆคนไหนที่เข้ามานะคะ เดี๋ยวฟ้ามีบริการจะส่งรถได้ฟรีด้วย ถ้าเกิดอยู่ต่างจังหวัดนะคะ หรือว่าอยู่ ปริมณฑลไม่สะดวกมานะคะ หนูมีบริการส่งรถฟรีถึงที่เลย แล้วก็ที่ร้านหนูนะคะ มีรับประกันโครงสร้างตัวรถให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะอ่าแล้วก็ก่อนวันออกเนี่ยเช็คเครื่องยนต์เช็คระบบเบรกระบบแอร์ระบบไฟให้ครบแน่นอนนะคะ หรือว่าอยากมาชมรถเองก็มาชมได้เลยค่ะร้านรถปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ อยู่กรุงเทพมีนบุรีเขตหนองจอก หรือว่าโทรหาน้องฟานนะคะ ช่องทางด้านล่างตัวนี้เลยเบอร์โทรศูนย์ เก้า สี่ สี่ สาม ห้า เจ็ด สี่ หนึ่ง หก นะคะสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ ฝากไปก่อนนะคะ กับคันนี้เลยนะคะ น่าสนใจจริงๆนะคะ ถ้าเกิดสนใจโทรไปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ